ไปแล้วออกแล้วนะด่านแรกนะ ให้เราหยุด อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะ PY Rider วันนี้เราผมจะไปทำใบขับขี่กันนะ คือผมอบรมเสร็จแล้วนะฮะ อบรมห้าชั่วโมงเสร็จแล้ว แล้วแล้วคือตอนนี้ เราต้องไปสอบ สอบทฤษฎีและสอบปฏิบัตินะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาให้ดูขั้นตอน ของการถ้าเราอบรมเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อนะฮะ ผมจะถ่ายเท่าที่ผมถ่ายได้นะ ที่ไหนถ่ายได้ผมก็ถ่ายนะ แต่ถ้าที่ไหนถ่ายไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันน่าจะจำกัดนะ ในห้องสอบทฤษฎีอะไรอย่างนี้เขาเอากล้องเอาอะไรเข้าไปนะ หรือว่าจะเป็นการทุจริตอะไรอย่างนี้ แต่ปฏิบัติอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมสามารถถ่ายได้อยู่นะ เดี๋ยวเป็นยังไงเราจะไป ไปดูกันเลยฮะ แต่ตอนนี้ขอเดินทางแป๊บสายแล้ว อ่ะ ตอนนี้เรารอเวลาอีกนิดนึงนะฮะ รอเวลาสอบ เนี่ย อีกชั่วโมงหนึ่งนะ ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่ง ผมสอบทฤษฎีเสร็จแล้วนะ เต็มห้าสิบข้อผมได้สี่สิบห้านะ ผ่านเฉียดฉิวเลย ก็ถือว่าผ่านนะ เขาก็ให้ผ่าน และตอนนี้ผมกำลังจะรอ สอบปฏิบัติตอนบ่ายโมงนะ สอบคนเดียวด้วย มากับเพื่อนแต่ผมได้สอบคนเดียวอะ เพื่อนไม่ผ่าน มาดูหน้าคนไม่ผ่านนะครับ
ดีครับดี
นั่นแหละครับ สอบไม่ผ่าน ก็ต้องรอสอบตอนบ่ายนะ เพื่อนสอบตอนบ่ายไหม แต่ผมก็ต้องไปสอบปฏิบัติตอนบ่ายนะ เพื่อนก็ต้องมารอสอบปฏิบัติพรุ่งนี้ ถ้ามันไม่ผ่านอีกมันก็ต้องมาสอบใหม่พรุ่งนี้อีกนะฮะ นี่เจอกันใน เจอกันในสนามนะ ตอนนี้ อืม สตาร์ทเครื่องดูก่อนละ ด่านที่หนึ่ง เราจะอ้อมไปทางนี้ แล้วก็ไปหยุดตรงป้ายหยุดนะฮะ ความจริงผมก็ยังไม่เข้าใจเลย ตอนนี้เราสัญญาณอยู่นะเออไม่ค่อยได้ยินอะไรเลย ไปแล้วคันแรกไปแล้ว โอ้กดดันเลยกดดันจัด แล้วคันที่สองไปแล้ว ถึงจัด กดดันจัดเลยไม่มี ไม่มีสอนไม่มีเลยนะฮะ โอ้โหอย่างเฟี้ยว ฟอร์ซ่าสามร้อยไปพิ้วมากฮะ คันที่สามออกไปแล้ว นะฮะเดี๋ยวจะออกแล้ว
คันต่อไปไปค่ะ
ไปแล้วออกแล้วนะด่านแรกนะให้เราหยุด อยู่ตรงนี้นะฮะ เราเขาบอกสัญญาณ ไปแล้วเรา อ๋อขี่อ้อมตรงนี้ไปไว้ขึ้นตรงไปนะฮะเราต้องดูตามลูกศรป้ายนะ ไปละ ขึ้นเนินนะลงเนินโอ้ จอด ท้ายนะครับ
คันต่อไปตามค่ะ
เรียบร้อยมีกุญแจ โอ้โหด่านตอนแรกไปแล้ว อันที่สามคือใครอ่ะ
ดูตัวอย่างด้วยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านแล้วหนึ่งครับขาลงแล้วนะ เอาแล้วครับฟอร์ซ่าขึ้นไปแล้ว
สองสาม
โอ้ยมืออาชีพจัดเลย
เจ็ด แปดเก้า ผ่านค่ะ
สุดยอดนะฟอร์ซ่า ผ่านเรียบร้อย
เลื่อนขึ้นมาเลยค่ะเลื่อนขึ้นมา
นะ ตึงจัดเลยฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าผ่านเรียบร้อยนะคันนั้น
ลูกเวลาเรานับเราก็นับลูกศรที่หนึ่งเนาะ
ใจเต้นตุบๆๆเลยครับตอนนี้ เราไปอยู่ลูกศรที่หนึ่ง
สี่ผ่านค่ะ
อ๋อ
ค่ะต่อไปเชิญค่ะ เอารถออกเลยนะคะใครรับเอกสารแล้วเอารถออกเลย
นะฮะ นะฮะมาต่อ ฐานนี้เลย วนนะฮะวนอย่าให้เท้าตกนะ
จอดแล้วรถไปรอท่าที่หนึ่งเลยนะคะ
วนอีกรอบนึงฮะ ผ่านแล้วเรียบร้อย
สามสี่ห้า
โอ้เรียบร้อยผ่านแล้ว รับเอกสาร
เก้าสี่ผ่านค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแล้ว
ตั้งสัญญาณ
น้าภูมิเสน่หาครับ นี่ครับนี่ครับวันนี้เลย
ตั้งเอาขึ้นให้เรียบร้อย
โอเคครับผมครับ
สี่ห้าหก เจ็ด
ไปเราไป
เก้า
เสียค่าธรรมเนียมถ่ายรูปกันดีกว่า เขาบอก ตอนนี้เราก็สอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลับบ้านกันดีกว่าอยู่นี่ทั้งวันแล้ว เป็นไงครับคุณสอบผ่านแล้วพรุ่งนี้คุณคุณจะมาสอบวันไหนครับ เอาให้ได้ครับเอาให้ได้ง่ายๆเอง ง่ายกว่าที่คิด มากลับบ้านกันวันนี้สอบเสร็จแล้วสบายใจแล้วมีใบขับขี่ไปเที่ยวได้แล้วเราไม่ต้องกลัวอะไรละ กลัวแต่รถนั่นแหละรถก็ไม่ผ่านเหมือนเดิมโดนจับเหมือนเดิมครับแผล อ่ะสำหรับวันนี้ ก็มีแค่นี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ เนี่ยฮะง่ายกว่าที่คิดเยอะฮะ แต่กดดันนิดๆนะฮะไปแล้วสวัสดีครับ